นะคะ ปังปอนคาดว่าอีกไม่กี่วันลูกไก่ก็น่าจะเริ่มฟักออกมาเป็นตัวแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ปังปอนจะพามาส่องดูไข่ของแม่ไก่บ้านกันค่ะ นี่ก็เป็นชุดแรกเลยนะคะ สำหรับ การวางไข่ของแม่ไก่บ้านของเราค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งหมด 11 ฟองค่ะทุกคน นี่ไข่เขา วางไข่ได้ประมาณ 3 สัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะทุกคน ไข่ยังไม่ฟักเลยค่ะ แต่ว่าแม่ไก่ก็คือเข้ามากกไข่ตลอดนะคะ ตอนนี้ที่ปังปอนพามาดูคือแม่ไก่เขาเพิ่งจะออกไปหากินค่ะทุกคน ก็เลยอาศัยจังหวะนี้เนาะพามาดูไข่ไก่ค่ะทุกคน นี่ปังปอนก็รอลุ้นหน้าตาของลูกๆเขาอยู่นะคะ น่ารักมากค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นลูกไก่ดำค่ะทุกคน มีสีขาวแล้วก็ตัวสีน้ำตาลสีดำอย่างนี้เนาะ ปนๆกันไว้ค่ะ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวปังปอนพาไปดูแม่ไก่บ้านค่ะทุกคนที่เขาออกไปหากินเนาะ หากินนี่ก็คือเขาจะไปกินอาหารของไก่ไข่ค่ะทุกคน ก็กินปนๆกันรวมกันอยู่แบบนี้นะคะ ปังปอนก็จะให้อาหาร ใส่ไว้ให้ตลอดเลยเนาะ เขาจะเข้ามากินแบ่งๆกันกินประมาณนี้ค่ะทุกคน เขาอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะ นี่เลยค่ะ แม่ไก่บ้านของเรา สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นไก่บ้านเนาะ ทางญาติให้มาเลี้ยงค่ะคู่หนึ่งจริงๆตัวแม่นี้จะถูก นำไปทำเป็นน้ำยาขนมจีนค่ะทุกคน เพราะว่าญาติของปังปอนมาจากต่างหมู่บ้านเนาะ เขาจะเอามาทำอาหารกันค่ะทุกคน คราวนี้ปังปอนเห็นก็เลยสงสารเขานะคะ จึงได้ขอเปลี่ยน ขอเอาไก่ที่เราซื้อจากตลาดให้แทนค่ะทุกคน แล้วก็ขอไก่ที่มีชีวิตอยู่มาเลี้ยงต่อค่ะ ตอนนี้แม่ไก่ให้ไข่ชุดแรกแล้วค่ะทุกคน จำนวน 11 ใบเนาะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ญาติกลัวว่าถ้าเลี้ยงตัวเดียวเขาจะไม่อยู่ค่ะ ก็เลยให้พ่อไก่มาด้วย ตอนนั้นให้มายังเป็นเด็กอยู่ค่ะ ทุกคนยังไม่เป็นหนุ่มเนาะ ตอนนี้เลี้ยงมาจนเป็นหนุ่มแล้วนะคะ หล่อมากเลยค่ะ หน้าตาพ่อไก่บ้านของเรา แม่ไก่น่าจะอยากเข้าไปฟักไข่ต่อแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวปังปอนจะเปิดประตูให้เขาค่ะ ถ้าปังปอนไม่เปิดให้เขาก็จะกระโดดขึ้นใต้หลังคานะคะทุกคน คือมันสูงมาก แต่เขาสามารถกระโดดได้นะคะ เราก็ไม่ค่อยอยากให้กระโดดเนาะ สูงจริงๆค่ะ มาแล้วมาทางนี้มา เปิดประตูให้แล้วเนี่ย เขาออกมาแป๊บเดียวค่ะทุกคน แค่มากินแล้วก็มาพักผ่อนนิดหน่อยค่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเข้าไปทำการฟักไข่ต่อแล้ว ฟักไข่ก็ยาวๆเลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะทุกคน เขาก็จะกกไข่อยู่แบบนี้เนาะ นะคะ ปังปอนคาดว่าอีกไม่กี่วันลูกไก่ก็น่าจะเริ่มฟักออกมาเป็นตัวแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าสีไข่ไก่ของเขาคือเป็นสีเข้มขึ้นมาเยอะมาก สีเข้ม สีนูดขุ่นๆเนาะ ตอนแรกๆ สีฟองไข่จะมีสีเปลือกไข่ที่ใสๆกว่านี้นะคะ ตอนนี้คือสีเข้มขึ้นเนาะ แล้วก็ด้วยระยะเวลา คาดว่าไม่นานก็น่าจะต้องฟักออกมาเป็นตัวแล้วค่ะ แม่ไก่คือกกไข่ดีมากๆค่ะทุกคน เขาก็จะมีพฤติกรรมแบบดุๆนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อป้องกันอันตรายให้กับลูกๆของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นมาค่ะ แม่ไก่ก็จะมีพฤติกรรมที่ร้องเสียงขู่ๆไม่ให้เราเข้าไปใกล้ตัวฟองไข่ของเขานะคะ แล้วก็มีการทำขนพองๆขึ้นมาเนาะ นี่คือพฤติกรรมที่เขาขู่คำรามนะคะ ว่าอย่าเข้าไปใกล้เขา อย่าเข้าไปในพื้นที่ของเขาค่ะทุกคน ความรักของแม่ไก่ที่มีต่อลูกๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะทุกคน ก็น่ารักแบบธรรมชาติของเขาค่ะ เดี๋ยวถ้าลูกเขาฟักออกมาเป็นตัว เดี๋ยวปังปอนจะทำคลิปวิดีโอให้ชมความน่ารักกันอีกนะคะ ก็มารอลุ้นพร้อมๆกันค่ะทุกคนว่าลูกของเขาจะฟักออกมาเป็นตัวทั้งหมดกี่ตัวค่ะ จากไข่ 11 ฟองเนาะสำหรับคลิปนี้ปังปอนก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ